ทุกคนครับ นี่คือรถฟรีนะฮะ อีก ห้า นาทีเกมจะอัปเดต ใครอยู่ในเกมก็จะได้รถคันนี้ไป ซึ่งแน่นอนผมไม่พลาด มันดูดีด้วย คันนี้อาจจะขับได้ดีก็ได้ โอ้โห คนเล่น สี่แสน เยอะกว่าเพชรซิมอีกนะ สี่แสนหกพัน คนนะครับ นี่คืออยากได้รถฟรีหรือว่าอยากขับรถกลางทะเลทราย รออัปเดตกันหรือว่ายังไง แน่นอนอัปเดตน่าจะเป็นอันนี้ เป็นทุ่งหญ้านะฮะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่ สามหมื่น เมตร อ่ะ จะมีอะไรบ้าง รออีก สาม นาที สอง หนึ่ง อัปเดต อัปเดต ฮะ ให้รออีกชั่วโมงหนึ่งเหรอ ปกติคือเกมจะรีใช่ไหม ถ้าเกิดอัปเดต ผมควรทำตัวยังไงดี ผมได้รถคันนี้หรือยัง หรือผมต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง เมื่อกี้ผมไปที่ Discord เกมนี้มานะฮะ ผมได้ยินเสียงกรีดร้องผู้คน <laughs> รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน อัปเดตอยู่ไหน ผมว่าน่าจะเป็นบั๊ก เกมนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องบั๊ก ไม่น่าจะให้รออีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม น่าจะบั๊ก แต่ผมไม่กล้าออกเกม เดี๋ยวเกมจำเราไม่ได้ว่าเขามายืนรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องติดตามที่ Discord ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้โห คนเล่น ห้าแสนหนึ่งฮะ <laughs> ห้าแสนหนึ่งหมื่น อ่ะ มาแล้วฮะ เกม restart เอง เฮลิคอปเตอร์ <laughs> สุ่มเฮลิคอปเตอร์ Golden Minigun Apex Racer รถสองคันฮะ เฮลิคอปเตอร์คันหนึ่ง ข้างล่างมีตรงนี้ด้วย โอ พี Chest Army House อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น skin น่าจะเป็น skin แต่อันนี้เนี่ยเป็นรถ Apex แล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะฮะ เริ่มต้นตรงไหนดี เริ่มต้นจากรถเมื่อกี้รถฟรีอยู่ไหน รถฟรีล่ะ มาแล้ว นี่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  Stinger นะฮะ โอเค ค่อยขับ ผมสนใจอันนี้ คือมันแปลกแหวกแนวมาก จากที่ขับรถอยู่ดีๆ ทำไม ทำไมให้ผมบินได้ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สุ่ม สิบ ครั้ง สี่ร้อย Robux อืม อืม แล้ว อ๋อ คือเข้าใจแล้ว ไม่ใช่ว่าสุ่มแล้วได้เฮลิคอปเตอร์เลยนะ ต้องสุ่มให้ได้นี้ก่อน โอ พี Chest ใช่ไหม เพื่อที่จะมาสุ่มของข้างในอีกทีนึง อันนี้ อ๋อ นี่ข้างล่างอยู่ตรงนี้ โอ้ แล้วจะดูทันไหมเนี่ย อ๋อ ติ๊กถูกมาให้แล้วว่าไหนได้ไม่ได้ อันนี้คือ Basic Price รางวัลปกติ ต้องเป็น โอ พี Chest ก่อน แล้วก็มาสุ่มข้างในอีกทีฮะ โอ้ มาแล้วฮะ มาแล้วครับ ได้อะไร โอ พี Chest แล้วอะไรข้างใน Golden Minigun หรือว่าอะไร เมื่อกี้อะไร อ๋อ Golden Minigun อ๋อ ได้อันนี้ด้วยฮะ ได้รถด้วย เกมมันแหลกนะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ใช่ไหม ผมได้เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม ใช่ไหม เมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ ถูกไหม Apex Racer เอาผมได้ครบแล้วนี่ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ไม่รู้ เกมลวนมาก นี่ไง Apex Racer ขึ้นเหมือนจะได้เมื่อกี้ทำไมไม่ได้เหรอ สรุปได้หรือไม่ได้ โอ้ยงงมาก เฮลิคอปเตอร์มายังยัง ยังไม่มา ได้มาอีกคันหนึ่งครับ Apex มาแล้ว Apex Racer <laughs> ผมว่ามันมันหนักขึ้นนะ ตอนแรกแค่สุ่มปกติ นี่ต้องสุ่มอันนี้ก่อน แล้วมาลุ้นข้างในอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมกดข้าม skip animation ไปเลยนะฮะ มันก็เห็นเลยว่าได้อะไรบ้างไม่ได้อะไรบ้าง โอ้โห จะมาไหม เมื่อกี้เท่าไหร่นะ น่าจะ แปดพัน Robux แล้วนะฮะ ยังไม่ได้เลยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่มีเลยฮะ Golden Minigun มาบ่อยอยู่ เนี่ยสองอันเลย เออ โอ้เกม เดี๋ยวนะ ที่สุ่มไปยังอยู่ไหม เหมือนเกมจะรุนลวนฮะ ที่สุ่มไปโอเคยังอยู่ หมื่นกว่าแล้วนะครับหมื่นกว่า Robux ไปแล้วนะฮะ เฮลิคอปเตอร์ยังไม่มาครับ Golden Minigun มาบ่อยมากๆ คือมันหาง่ายสุดในหีบสมบัติอันนี้ไง <laughs> จะสองหมื่น Robux แล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้เปลืองจริงๆสองหมื่น Robux แล้ว <laughs> สุดยอดเลย อ่า นี่คือได้ทุกอย่างครบหมดแล้วนะ เหลือแค่เฮลิคอปเตอร์อย่างเดียว Robux จะหมดแล้วครับ เนี่ย minigun มาเรื่อยๆเลย เปิดซ้ำไปก็เปล่าประโยชน์ อืม น่าจะยากมากๆ โอเค ไม่หวังแล้ว จะหมดแล้วครับ เหลือ สี่พัน Robux ยากมาก ยากมากๆ ไม่ต้องไปเติมเปิดนะฮะ เล่นปกติ เปิดได้แค่ไหนก็แค่นั้น สองหมื่นแปดพัน Robux นะครับ เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้ฮะ ไม่มีครับ ไม่มา เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้มี Apex Racer นะฮะ สองหมื่นแปดพัน Robux <laughs> อยากจะร้องไห้ ดูในเกมหน่อย เป็นยังไงบ้าง เอาให้เลือกงี้เลยเหรอ เลือกได้เลย เดี๋ยวนะ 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันเดิมก่อน เป็นทุ่งหญ้ากับเป็นทะเลทรายเหมือนเดิม แยกกัน เรียบร้อยครับ <laughs> ถึงว่าทำไมเกมค้าง นี่คือเพชรซิมยังไม่ได้อัปเดตนะ อัปเดตวันเดียวกันด้วย แต่ว่าตอนห้าทุ่มใช่ไหม Roblox ล่มไปแล้วฮะ เพราะเกมนี้ครับ <laughs> เรียบร้อย Roblox